นี่ต่อย พี่ทำไหมล่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่ไม่ทำอีกไง
ก้อยก้อยก้อยสตอสตอ
อันนี้ปะ
ได้ไหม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  ลุ้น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 
อ่ะ เอาไม่กินอ่ะ
เอ้ย
อืม
หล่นมาแล้ว
นี่ ไทยไหม เดี๋ยวจะพอไว้กินนะ อย่ามาว่าพี่ว่าพี่ไม่ทำ <laughs> นี่ทำแล้วอ่ะไปไป
จอนุก่อน ย่างกันเนาะดำๆนี่ไม่ตรงนะ
ใช่เหรอ
บ่ดำๆนี่ย่างกันเนาะ
กลางนะ ลองเล็ดได้ไหม เอ๊ะ เละได้ไหม ก็สตอนะครับสตอที่เราปลูกไว้ข้างบ้านหรือหลังบ้านอะไรก็ตามนะครับตรงไหนก็ได้นะครับนี่พอมันสุกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เอาเม็ดมันเอามาปลูกแล้วก็ มาเพาะไว้แล้วก็มันก็จะใหญ่เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ที่ถ่ายท่านดูก็เพื่อว่า บางทีเนี่ย เราซื้อแต่ของข้างนอกมายังไม่ได้คิดจะปลูกไง อันนี้ก็ถ้าเราปลูกแล้วก็ มันจะได้ สักวันหนึ่งก็เรา อาจจะรอหน่อยนะครับแต่ว่านี่เห็นไหมท่านผู้ชม ต้นใหญ่ละอันนี้ก็ตอประมาณ ต้นนี้ก็ประมาณห้าปีเจ็ดปี ก็คือตอที่เรามาปลูกเนี่ยมันอายุมันน้อยมันก็เป็นนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นลูกให้ฝักให้ลูกนะนี่ก็ ให้ผลได้รับผลนะครับท่านผู้ชมนะ เอาละมันไม่ได้มีอะไรมากเอาแค่ว่าอยากจะบอกว่า ถ้าเรา มีพันธุ์มีขยายพันธุ์ได้ปลูกได้เนี่ยก็ก็จะดีนะท่านผู้ชม นี่นี่ ก็เอาไปปลูกหลังบ้านไว้หลายต้นนะท่านผู้ชม พี่ก็
เออไอ้ครับเอาไปต่างนู้นด้วย ไอ้ไปทุบไฟเลยเออข้างนู้นดำอะไรยัง
นี่ไม่อะไรนี่อะไรเดี๋ยว
ได้เลยเลยตัวนั้นตัวอย่างอีเขียวเขียวเนี่ย
วิธีย่างตอนะครับท่านผู้ชมก็ มันไม่ได้ยากหรอกนะแต่ว่าถ้าเราย่างแบบ รีบร้อนเนี่ยเดี๋ยวมันก็ดำหมดเลย ทีนี้ข้างในมันก็ไม่สุก ถามว่ากินได้ไหมกินได้ทั้งดิบทั้งสุกนั่นแหละแต่ว่า ถ้าเรา เผา มันสุกแล้วก็ เอ่อ รสชาติมันจะดีกว่านะครับท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม วันนี้ก็ธรรมชาติมากเลยนะครับนี่ก็ ในบ้านมันร้อนนะท่านผู้ชมก็มาทำข้างนอก ตอนนี้คั่วกลิ้งนะครับกระดูก อ่อน กำลังเดือดนะครับท่านผู้ชม อยากจะดู อันนี้อ้าวไม้หายไปหมดแล้ว ก็จะให้ดูไม้ เป็นไม้ เป็นไม้ฟืนนะครับ ก็สามารถที่จะประหยัดแก๊สประหยัดพลังงานได้ด้วยนะครับเนี่ย ทำแบบนี้ ดูครับ หน้าตาต่อยนะวันนี้พี่ทำให้ดูเลยนะ นี่ถ่ายเองทำเองนะครับนี่ นี่เห็นไหม เห็นยัง นี่ ถ่ายยังไงเห็นปะ <laughs> นี่ แกงไงนะ นี่เออนั่นแหละ เห็นยัง นี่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  อ่านะ เป็นนั้นว่า ผ่านนะวันนี้นะ เออเดี๋ยวมาว่ากันอีกเดี๋ยว จัด <laughs> อืม อ่านะครับ เปลี่ยนหรือประจำเลย อ่านะครับ ต่อยนะพี่ทำเลยนะ นี่ผัดเองถ่ายเองนะอันนี้ก็สุกนะครับ สตอมันไม่ต้องให้นั่นนะครับนี่ ประมาณนี้ก็สุกแล้วครับนี่
กุ้งกุ้งกุ้ง
นี่ อ่ะได้ไหมต่อย โอเคนะ แชมนะ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อ นี่นะละเอียดนะครับ เปลี่ยนของเราวันนี้ก็เหนื่อยน้อยหน่อยนะครับก็เหนื่อยนะครับแต่ว่าวันนี้โดนไฟบังคับนะครับก็ต่อยบอกมาแล้ว เอาเปรียบละเอียด ทำไมไม่ทำเองบ้างวันนี้ก็ทำหลายอย่างเลยนะครับ นี่ดูนะครับ ก็เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะครับนี่ อันนี้ก็คลิ้งนะครับกระดูก กระดูกอ่อนนะครับ อ่าอันนี้ก็ผัดสตอนะครับ ผัดสตอ แล้วก็ใส่กุ้งนะครับนี่ อันนี้ก็ อันนี้คืออะไรผัด
ผัดเป็ด ผัดเป็ดหมู
อันนี้ ผัดเผ็ดนะครับ ไม่ใช่เป็ดนะ
เป็ดเป็ด
ผัดเผ็ด พูดยังไงก็ไม่ <laughs> เอาเนี่ย
ผัดเครื่องแกง
อืมผัดสตอเครื่องแกงนะครับนี่
เออเอาไอ้ไอ้ไอ้
อันนี้ก็คือ
น้ำพริก
น้ำพริกแล้วนี่ก็สตอเผาเอาไปชิมสตอเผาก่อนดิ
กุ้งสด น้ำพริกกุ้งสด
อืม เห็นไหมเห็นไหมเอาจิ้มจิ้มจิ้มกับน้ำพริกเลย เอาเอากิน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  ลืมไปว่าอยากไม่กินน้ำพริกนะท่านผู้ชมแก ไม่รู้แกเป็นอะไรของแกไม่กิน
กินจามโตเลยนะ
อืม
ไม่ติดตีเดียว
ละเอียด เวลาเรากินสตอนะ เราไปกันได้ท่านผู้ชมจ่องทั้งบ้าน <laughs> ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมก็ เราจะไปกินข้าวข้างนอกกันบ่อยมากนะครับท่านผู้ชม แต่ว่า ไม่เคยนั่งกันตรงนั้นป่ะ ตอนนี้ก็ประมาณว่า ไม่ค่อยได้ออกไปนะครับเนื่องจากว่าเป็น เขาเรียกอะไรวิบัติ อ่าเป็นโรคระบาดนะครับก็ ก็เลยวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับนั่งข้างในบ้าน แล้วนี่ อันนี้คือข้าวกับข้าวอยู่ข้างนอกบ้านนะครับผมพา ป้าเอียด นะครับ มากินข้าวนอกบ้านนะครับ ท่านผู้ชมกินข้าวด้วยกันนะครับเนี่ยกับข้าวก็ วันนี้ได้โอกาสนะ เนื่องจากว่า ผมพาป้าเอียดมากินข้าวนอกบ้านครับ อ่าจริงๆที่ผ่านมาเราก็กินข้าวนอกบ้านอยู่เป็นเดือนหนึ่งประมาณสี่ห้าครั้งนะครับ ก็ แต่มาช่วงช่วงนี้มันคือ เอ่อวันเวลามันก็เปลี่ยนไป ก็เลยอ่าเราก็ต้อง เปลี่ยนไปตาม สถานการณ์นะครับเพราะนั้นก็ วันนี้ดีใจกับป้าเอียดด้วยนะครับมาได้มากินข้าวนอกบ้านนะครับ แล้วก็ ก็เดี๋ยวก็ ยังไงก็ ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนนี่ก็ ก็สวัสดีไปทาง ฝั่ง ประเทศจีนนะครับ น้องเมย์ นี่วันนี้เรียกน้องเมย์แล้วนะ เพราะที่ผ่านมารู้สึกว่าเธอไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเรียกเชเนี่ย แล้วก็ไป สวัสดี เอฟ ซี ไปทางฝั่งลาว แล้วก็ไปทาง ยุโรปนะครับ น้องต่อยด้วยนะครับแล้วก็ น้องพรนันเล็ก น้องฝันนะครับแล้วก็ ใครเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชม
ลุงหนุ่ย
อ่าลุงหน่อยนะครับ
เฮียผองน้องตุ๊ก
เออนั่นแหละเยอะแยะเลยนะครับ เลิฟลี่นะครับน้องน้องตุ๊กนี่เลิฟลี่
ทุกคน
แล้วเข้าทุกคนด้วยนะครับก็
น้องสตาร์
น้องสตาร์ด้วยเนี่ยป้าเอียดบอกมาเลยมีใครบ้างจำไม่ค่อยได้นะครับมันเยอะ
โล
เพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณมากๆแล้วก็ จะลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
แม่นิ่ม
เออนั่นแหละแม่นิ่มด้วย
<laughs> ที่ลืมไม่ได้
ลืมไม่ได้แม่นิ่มด้วยเพราะนั้นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่เป็น
ทุกคน
เอฟ ซี เป็นเพื่อนกันเป็น และหวังว่าจะ จับมือกันไปยาวๆนะครับ แล้ววันนี้ก็ชวนทุกท่านมากินข้าวด้วยกันนะครับผมก็วันนี้ มีสตอเผานะครับก็ยังไงก็ เอ่อ เลิฟลี่ใช่ไหมไม่ใช่ดิที่ชอบสตอเผาอะชอบเอ่ออาหารใต้นะเออใช่ดิ
น้องตุ๊กมา
เออนั่นแหละน้องทุกเลิฟลี่นะครับนี่วันนี้ก็จัดให้เลยนะน้อง นะครับเลยนี่ดิ นี่ก็ คั่วกลิ้งนะครับแต่มันเป็นหมูเป็นเป็นกระดูกนะครับ อันนี้ อ่านี่นี่สตอสตอน้ำพริกกับสตอนะครับสตอเผานะครับนี่ นี่นะครับก็ละเอียดก็ลองชิมไปแล้วนะครับนี่ โอเคนะครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับนี่ โอเคบ๊ายบาย